กันแต่ว่าในส่วนของการฟอกฆ่าเชื้อ ก็คือเป็นขั้นตอนแรกของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ
อันนี้อันนี้
อืม
เดี๋ยวนี้เนี่ยได้สายสาย
อ่าโอเค หนูหนูหยิบขวดนั้นมาให้หน่อยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น เมื่อกี้พี่เขาสาธิตการตัดตายอดตาข้างไปแล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตายอดตาข้างที่เขาตัดออกมา มันก็จะแตกยอดขึ้นมานะคะ อยู่ที่สูตรอาหารนะ บางสูตรเราก็จะไม่ทำให้เป็นตายอดตาข้างเลยทีเดียว เราจะทำให้เป็นแคลัสก่อน อ่าเป็นแคลัสก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็จะเป็นต้นยิบๆแบบนี้เยอะแยะเลย แบบนี้เห็นไหมคะ จะได้หลายยอดไหม ก็จะเยอะมากเลยนะคะ แล้วทีนี้เราค่อยมาชักนำให้เป็นต้นทีเดียวเลยแบบ โดยการใช้สูตรอาหารนะคะ ฮอร์โมนเข้ามาช่วย ตรงนี้ก็จะเป็นต้นที่สมบูรณ์ พร้อมที่จะย้ายปลูก ใช่ค่ะ ก็ชักนำแล้วก็พอเราได้ต้นที่สมบูรณ์เดี๋ยวนะ แบบเนี้ยเราก็จะคัดเป็นต้นเดียวเราก็จะมาแยก พอได้มีประมาณสักสองใบ เราก็จะเริ่มมาใส่ในอาหารสูตรออกราก เราก็จะเรียกเป็นสูตรแบบนี้ อันนี้ทำในเชิงธุรกิจนะ